สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรายังเรียนเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ แต่วันนี้ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของเส้นทแยงมุม นะคะ คือโจทย์เขาจะให้เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นมานะคะ แล้วให้นักเรียน ใช้สมบัติของเส้นทแยงมุมนั้นๆน่ะสร้างรูป เพราะนั้นนักเรียนต้องรู้ว่าสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดนั้นน่ะมีรูปร่างลักษณะอย่างไรและเส้นทแยงมุมของมันเป็นอย่างไร นะคะ เราก็ใช้สมบัติสองข้อนี้มาใช้ในการสร้างรูป นะคะ คุณครูเคยให้ทำใบงาน MyMap เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเรื่องสมบัติของเส้นทแยงมุมไป นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ ไปศึกษาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู โจทย์เขาบอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน C A K E ให้เส้นทแยงมุมยาว สี่ เซนติเมตรและ หก เซนติเมตร นะคะ เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งยาว สี่ เซน อีกเส้นหนึ่งยาว หก เซนนะคะ อ่ะ สี่เหลี่ยม C A K E มีเส้นทแยงมุมยาว สี่ เซนเส้นนี้นะคะ อี เอ ยาว สี่ เซน แล้วก็เส้นทแยงมุม ซี เค ยาว หก เซน ทีนี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นเส้นทแยงมุมของเขาเป็นอย่างไร นะคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ และตัดกันเป็นมุมฉาก นะคะ คุณครูให้จุดตัดไปตรงนี้เป็นจุด I สมมุตินะคะ ตัดกันที่จุด I เห็นไหมคะ ส่วนของเส้นตรง ไอ ซี และ ไอ เค จะยาวเท่ากัน ในที่นี้คือยาว สาม เซนติเมตร นะคะ เส้นทแยงมุมเส้นที่สองคือส่วนของเส้นตรง เอ อี ยาว สี่ เซนติเมตร เพราะนั้นตรงนี้มันก็จะมีขนาดเท่ากันคือ สอง เซนติเมตร เห็นไหมคะ สมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเขาบอกว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ พอเราได้สมบัติข้อนี้ปุ๊บ เราก็ สร้างรูปสี่เหลี่ยมได้เลย อ้าว ขั้นตอนการสร้าง ขั้นที่หนึ่ง เราก็จะลากเส้นทแยงมุม ซี เค ซึ่งยาว หก เซนติเมตร แล้วแบ่งครึ่งนะคะ เอ่อ นักเรียนอาจจะใช้เส้นทแยงมุมท่านอนหรือท่าเฉียงท่าตั้งก็ตามถนัดเลยนะคะ แล้วแต่การจะวางรูปแบบ C K เส้นทแยงมุมเส้นนี้ยาวหกเซนติเมตรแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ คือสามเซนแบ่งครึ่งที่จุด I เห็นไหมคะ อ่าทีนี้เส้นทแยงมุม ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นมันตัดกันเป็นมุมฉากเราก็ต้องสร้างมุมฉากค่ะ อีกเส้นหนึ่งจะยาว สี่เซนติเมตรเพราะนั้น มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันมันก็จะได้ สองเซนติเมตรค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ เส้นทแยงมุมเส้นนี้คือ E A ค่ะ เห็นไหมคะ เราได้ละเส้นทแยงมุมที่ยาวสี่เซนและหกเซนเห็นไหมคะแบ่งครึ่ง เส้นนี้สี่เซนแบ่งครึ่งก็คือสองเซนติเมตร เส้นนี้หกเซนแบ่งครึ่งก็คือสามเซนติเมตร และตัดกันเป็นมุมฉากตามสมบัติของเส้นทแยงมุม พอเราได้เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นแล้วเราก็ลากส่วนของเส้นตรง ซี อี ส่วนของเส้นตรง ซี เอ ส่วนของเส้นตรง เอ เค และส่วนของเส้นตรง อี เค นะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นไงเห็นไหมคะ ด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันค่ะ มุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ เราลองวัดดูซิประมาณเท่าไหร่ สามจุดห้า สามจุดหก ด้านนี้ ด้านนี้ก็ประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ถือว่าใช้ได้ นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่สองก็บอกว่าสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เส้นทแยงมุมยาวเส้นละห้าเซน และมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันมุมหนึ่งมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบองศา นะคะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน อ่า ทีนี้สมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าว่าไง คุณครูจะลองลากเส้นทแยงมุมให้นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวเท่ากันค่ะ สองเส้นนี้ยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เพราะนั้นครึ่งนี้กับครึ่งนี้จะยาวเท่ากัน ครึ่งนี้กับครึ่งนี้จะยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ แล้วมุมมุมภายใน เห็นไหมคะ หรือมุมที่เส้นสองเส้นตัดกัน นักเรียนจะเห็นว่าเรามีมุมป้าน อยู่สองมุม เห็นไหมคะ แล้วก็มุมแหลมสองมุมที่เท่ากัน มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน เห็นไหมคะ เนี่ยพอเราได้เส้นทแยงมุมแล้ว เราก็สามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมได้ อ้าว สี่เหลี่ยมรูปนี้ชื่อสี่เหลี่ยม P L A N นะคะ ยาว ห้า เซนติเมตร เพราะนั้นแบ่งครึ่งก็คือ สองจุดห้า เซน ตรงนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า เซน นะคะ อ่า คุณครูตั้งจุดตัดจุดนี้ว่าจุด O เพราะนั้นเส้นทแยงมุมสองเส้นนี้ตัดกันที่จุด O นะคะ และมีมุม P O N หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะคะ โจทย์ว่ามุมที่เส้นทแยงมุมตัดกัน มุมหนึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สองมุมเนี้ยมุมไหนก็ได้ คุณครูเลือกมุมนี้ เห็นไหมคะ อ้าว ขั้นตอนการสร้าง เราก็จะสร้างเส้นทแยงมุมเส้นที่หนึ่งก่อน พี เอ ยาว ห้า เซนติเมตร แบ่งครึ่ง สองจุดห้า ที่จุด O นะคะ ให้ P A ยาว ห้า เซนติเมตร แล้วเราแบ่งครึ่ง เห็นไหมคะ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าอีกเส้นหนึ่งยาว ห้า เซนติเมตรเหมือนกัน แต่เขาให้มุมมุมหนึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เราก็เอาไม้โปวางไว้ที่จุด O นะคะ มองศูนย์ทางขวามือค่ะ นับไล่ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเราก็จุดไว้ นะคะ ลากเส้นคร่าวๆก่อน เส้นทแยงมุมอีกเส้นที่ตัดกันยาว ห้า เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วมีมุมนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มุม P O N นั่นเอง นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่ง โอ เอ็น กับ โอ แอล สองจุดห้า เซนค่ะ หนึ่ง สอง สองจุดห้า อยู่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สองจุดห้า ประมาณนี้ นะคะกำหนดจุดไว้นะคะ คือจุด N กับจุด A เราได้แล้ว เส้นทแยงมุมที่ ยาวเส้นละ ห้า เซน สอง เส้น และมีมุมมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เสร็จแล้วเราก็ลากส่วนของเส้นตรง พี เอ็น ส่วนของเส้นตรง พี แอล จุดของเส้นตรง เอ็น เอ และส่วนของเส้นตรง แอล เอ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า พี แอล เอ เอ็น ที่มีเส้นทแยงมุมยาว ห้า เซนติเมตร นะคะ และมีมุมที่ตัดกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตามต้องการ ทำได้ไหมคะ อ่า แบบฝึกหัดนะคะ เห็นไหมเอ่ย ข้อหนึ่ง ก็บอกว่า สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เจ แอล เอส ที ให้มีเส้นทแยงมุมยาวเส้นละ ห้า เซนติเมตร เพราะนั้น เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นไงคะ ยาวเท่ากันค่ะ และตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ ใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เพราะนั้น เราต้องแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุม นะคะ ที่ยาว ห้า เซนติเมตร ออกเป็นครึ่งข้างละ สองจุดห้า สองจุดห้า ทั้งบนและล่าง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ลากมุม ใส่ชื่อตามต้องการ ข้อสอง สร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิง ให้เส้นทแยงมุมยาว สี่ เซนและ เจ็ด เซนติเมตร เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนยาวไม่เท่ากัน นะคะ แต่มัน ตัดกัน เป็นมุมฉากด้วย และก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันด้วย เพราะนั้น เส้นทแยงมุมที่ยาวสี่เซนมันก็ต้องถูกแบ่งครึ่ง ออกเป็นข้างละ สองเซน นะคะ เส้นทแยงมุมที่ยาวเจ็ดเซนมันก็ถูกแบ่งครึ่งจากจุดแบ่งครึ่งนี้ออกเป็นข้างละ สามจุดห้า เซน พอเราได้เส้นทแยงมุมต้องการแล้วเราก็สร้างด้านทั้งสี่ด้านปิดไปเลย ทำได้ไหมคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ